หลังจากพักขึ้นมากินข้าวกันครับพี่น้อง ก็นั่งคุยกันเล่นโดนเติบครับ สิค่ำแล้วครับพี่น้อง สิได้ลงไปลุยอีกแล้วครับพี่น้อง ดำนาครับมื้อนี้ หลังจากที่เขาเจ้ามาไถให้เนาะครับ นี่ครับบรรยากาศครับ ไฮ่นี่เพิ่นบ่ทันได้คาดให้เนาะครับพี่น้อง ก็มาลุยไฮ่ที่เพิ่นคาดไว้ให้ก็แล้วกันครับพี่น้อง มาครับพี่น้อง มาลุยนำผมครับ ดำนานำกันครับพี่น้อง เป็นไฟต์บังคับเนาะครับพี่น้อง บ่ดำก็บ่ได้ หว่านแล้วบ่เกิดก็จำเป็นแล้วครับ ผู้เฒ่าเขาเจ้ามาดำซ่อยครับพี่น้อง ผู้เฒ่านี่เฮ็ดเวียกแข็งคักเด้ครับพี่น้อง เทิงไถซ่อยเขาเจ้า ไถแล้วก็มาดำซ่อยเฮาอีก ยอมรับล่ะครับพี่น้อง ผู้เฒ่าเฮ็ดเวียกแข็งอีหลีครับ เขาเจ้าก็เคยลำบากมาก่อนเนาะครับ สมัยเขาเจ้ามันก็บ่ทันได้เจริญ น้ำอดน้ำทนเขาเจ้าก็เลยมีหลายครับ มาเบิ่งบรรยากาศไฮ่ที่ดำแล้วครับพี่น้อง ทีนี้ มีน้ำก็ดำดีอยู่ครับพี่น้อง ข้าวก็ได้ ก็ใกล้สิแล้วล่ะครับพี่น้อง เหลืออยู่สองไฮ่ สำหรับคลิปนี้ก็มีส่ำนี้แหละครับพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกับผมแหน่เด้อครับพี่น้อง